เครื่องบดหมูสแตนเลสเบอร์สามสิบสองนะครับ มอเตอร์สองแรง ตัวนี้จะส่งไปจังหวัดสตูลนะครับ อ่า นี่สแตนเลสทั้งตัวนะครับ ข้างบนก็สามารถถอดทำความสะอาดอะไรได้ปกตินะครับ ใส่ก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับเป็น อ่า ก็ต่อเบรกเกอร์นะครับ มอเตอร์สองแรงนะครับ สายพานคู่ อ่า นี่นะครับ มอเตอร์สองแรง สอง เอช พี อ่า โอเค สายพานคู่ไปต้องอาจารบีนะครับ อาจารบีหนึ่งที่ สองที่ ตัวเหมือนกันนะครับ ตัวเหมือนกันนี้อาจารบีทั้งหมดมีทั้งหมดสี่ที่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับฟันเฟืองนี้ก็ใส่ด้วยนะครับ อ่า มอเตอร์ข้างล่างนี้ ถ้าต่อสายดินได้ก็จะดีครับ อันนี้ตัวแรกนะครับ ตัวแรก อันนั้นตัวที่สอง อ่า เดี๋ยวทดสอบทีละตัว ตัวนี้เสียบมอเตอร์ ปุ๊บ อ่า เครื่องก็หมุนใช้งานปกตินะครับ โอเค อันนี้เครื่องใช้งานปกตินะครับ ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปตัวที่สองให้